ไลฟ์สด แล้วอยากจะเอาไลฟ์สดมาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอจะทำยังไง วันนี้จะพาทุกคนไปคัดลอกลิงก์แล้วเอาไลฟ์สดมาแปลงไฟล์เป็นวิดีโอ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคัดลอกลิงก์จากไลฟ์สดแล้วเอาไปแปลงเป็นวิดีโอกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าจอมือถือของทุกคนแล้วไปที่ Facebook นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เข้ามาดูที่เพจของเรานะคะ สักครู่นิดนึงนะคะเราก็มาเปลี่ยนเป็นเพจก่อนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เพจของเราเพื่อจะไปเอาไลฟ์สดนะคะ ที่เราได้ไลฟ์สดไว้แล้วนะคะ เข้ามาคำว่าแชร์ เมื่อทุกคนเข้ามาที่เพจของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาดูที่ไลฟ์สดของตัวเองและเข้ามาคำว่าแชร์ มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เราก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็กดออกนะคะ ให้เราเข้ามาที่Google นะ เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่ Google ของเรานะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแปลงไฟล์ไลฟ์สดนะคะ สิ่งที่ครูยุ้ยใช้ประจำนะคะ จะเป็นตัวนี้เนาะนะคะ วางลงไปเลยนะคะ ดึงแล้วก็กดนะคะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอที่เราไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้มันคือทำการอัปโหลดอยู่นะคะ ทุกคนมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะครูยุ้ยตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าวิธีสร้างรายได้จากการขายของมันเริ่มดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนนะคะไปพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเอาไลฟ์สดนะคะ ไปตัดแต่งหรือตัดคลิปนะคะ เป็นสั้นๆเพื่อให้ได้มีคลิปสั้นคลิปช็อตหรือ